สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาปูใจ มื้อนี้ปูนาปูใจก็อยู่บ้านคือเก่าพี่น้อง สิมาเล่นเรือนหมู่เนาะ เพิ่นลงมาแต่ไทยแต่กรุงเทพพู้นล่ะ เพิ่นสิมาเฮ็ดบุญนำพ่อวันที่สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเก้าปูนาก็สิไปช่วยเวียกเพิ่น แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้ออกมาเล่นนำเพิ่น เพิ่นกำลังไปตลาดสิซื้อเครื่องมาเฮ็ดตำส้มหรือว่าแกงหน่อไม้เนาะ ปูนาก็สิออกมากินข้าวเปียกท่าจ้า มากินข้าวเปียกนำกันแซ่บๆเลยจ้าทุกคน โอ้ยมาฮอดแล้วเด้อจ้า ตอนนี้ปูนาปูใจกำลังสิมาปอกหน่อไม้สิแกงหน่อไม้ซุ่มกันแซ่บๆเด้อจ้า เยอะสดๆใหม่ๆเนาะพี่น้องหน่อบักใหญ่พุ่นน่ะ อืม หลังจากปอกแล้วสิไปต้มเนาะพี่น้องจ้า ตอนนี้เรากำลังสิมาปอกหน่อไม้แล้วก็สิต้มเนาะ หมู่มาฮอดแล้วสิพากันแกงหน่อไม้แซ่บๆจ้า หน่อไม้ใหม่ๆ
ไม่มีปากกา
ญี่ปุ่นพ่ออยู่อยู่บ่เอิ้นเอื้อย
พออยู่แต่ว่า
หาเงินหาคำพอหลายอยู่บ่
พอไหลแต่ว่า
แล้วขอไปอยู่นำกี้ ขายเครื่องบ่
เออ
ไปขายก็เองเนาะ
ซองมันก็ยังม่วนแล้วซอง
เนาะ
บริษัทก็โอ้ยทอดจนเขาขายกลัวเครื่องมวนมีคนเขาเมื่อบดแต่เขาก็บ่ได้ขายแต่อยู่
ก็ไปอยู่ปากซอกปากซองเด้
กินกาแฟนี่ก็มันดี
กาแฟก็เป็นราคาเนาะ
มาเป็นพันกว่าคนเนาะ
โอ้ย ต้องสิเอาที่นางขายเครื่อง เฮ็ดแนวกินขายสิได้ขายเนาะ
ขาย ขายที่สุด
เออ
ทอดปลาทูมือละไม้หัวใจมือละสิบโลเศร้าโลตับมือละสิบโล
ปวด ตาย
ขายแต่รวยนั่นแหละเดี๋ยวเนาะ
ก็ด้วยว่าเห็นนะ
ไว้กันว่าเป็นจังซั่นเลยบ่ถูกกันเนาะ
ไปอยากเอาผัวไปอยู่กับ
ฮะ
คันว่าได้ได้ขายกูเหมือนบ่ถูก
ผัวไปขายอยู่พุ่นเนาะ
โอ้
เขาบ่เมื่อค่ะ เอามือละล้านปลาย
เออ
เจ็ดแปดแสน กำไร
แกงหน่อไม้ใหม่ๆจ้ะทุกคนเดี๋ยวของใส่ฮะเนาะพุ่นพุ่น
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาเมื่อเขากินเฟสเขาเมื่อ
มีบักบัวมีผักลวกนะเนาะอืมเฮาก็สิจัดสิหยังก่อนเด้อ
ซองแล้ว
ใส่กล่องอ๋อ
อัน ขายเรียบร้อยเมื่อยแล้วก็ได้ของข้าว
สองน้องเรือ เออความสุข
ตัวละเก้ายอมกัน
เนาะแต่ไปเดี๋ยวเนาะ
ปวดถึงตัวละจ้า
หาผัวอยู่หั่นให้ข้อยแหน่
เอาอินเดียเนอะไม่ว่า
อินเดียบ่
เออ
แท้บ่โตมันหมิ่นติบัดนี้
ตัวน้ำพันเสียมาสั่นเนาะ
ฮะ
มีตอนที่เสียงออกมา
ย่างมาเด้อ
มีดเราขาวขาวเนาะพี่น้องมีดมีผู้ซ่าได้หนึ่งจังมาขาว
แม่น่าจังก็พ้นไปบ่
<laughs>
เขาผ่าเขามันนี่ผ่าไอ้ลูกมันตัว
ไม่ใช่ตัวแต่ก็ว่าอยู่
แกงหน่อไม้แซ่บๆแล้วจ้าทุกคนอยู่หอยเพกคือเก่าแล้วจ้า อืม แกงหน่อไม้แล้วผมมีหยังหลายเบียร์ล่า <laughs> จักคำนี้เนาะประมาณ
คือเมื่อยนี่
ง่ายหยังนะครับรถ
บ่ทันหอดใจหรอก
ไก่เนาะ
อีกสองมื้อแห้งสิเมื่อยค่ะ
เมื่อคืนอันนั้นบ่ได้นอน มันเพลียตื่นเช้าพร้อมนอนดึก หลับหนีปลาพวก
โอ้ยนี่มันแดดเด้
เจ้าภาพรับก่อน
ระยะแล้วมันจะลังไฟข้างหมอครับก่อน
เจ้าปลาทองปลาสิเล็กกระฝาก
ยานางเขาตำมาเนาะ
เรามีปลูกยาหลายต้นเลย
หืม
ตำน้ำยานางสดเอาใส่
อืม
เอาเบื่อได้มาพอได้แม่น้อยหนึ่งแม่ มาเอาเบื่อให้ลูกแม่โอ๊ย ไม่ได้กินไม่แก่
เบียร์แพงๆเลยค่ะ โลละสี่สิบ
เดี๋ยวเราสิตั้งมาใหม่ต้มแล้วก็ตอนแกงตอนนี้เราสิถ่ายมึงเด้อจ้าทุกคนหน่อไม้จืดเนาะทุกคนครับมาแกงกันเลย ตอนกำลังสิใส่น้ำยานางเนาะคุณน้าตำเองก็บริไทยเลย น้ำยานางยาใจจ้า มา เอาเบื่อเนาะคน แซ่บๆน้ำกันเนาะพี่น้อง ของใส่ครับก็มีกระดูกหมูจ้าแล้วก็เอฟฟางเอฟเฟืองเนาะแล้วก็ปอบบัวบอบบีครับ ผักลวกนะจ๊ะ ตามอะไรคือพริกจ้า เอาพริกสดใส่เลยนะ เยอะเราก็จะไปถามกันเลยเนาะทุกคนมามาเลยแซ่บๆเลยจ้า
โอเคนะ
เดี๋ยวจะเศร้ากระดูกหมูลงมัน อยู่เพื่อนชุดกาวพี่น้องมาเล่นน้ำมูแล้วจ้าแกงมาใหม่แซ่บๆทุกคน เด็กเครื่องใส่ห้าว มีกระดูกหมู กระดูกหมูแล้วก็ผักด้วงแล้วก็เฮ็ดจ้า เยอะ เออเขาแย่อะไรจะพักแย่แห้งไม่ได้
ใบขาวๆโหลดใบหาที่ผันนี้นะ
หอมจะหอมกันเนาะ
ก็หอมคือกันเนี่ยผักกระเนียมเก่าก็ได้
เนื้อดูซ่าคือกาวจ้าเดี๋ยวจะมากินกันแซ่บๆแล้วจ้าทุกคนพ่อละซาว ไปละไปแล้วแม่ น่ะมันคือหัวเนาะ
ใช่
น่ะตัวนี้มา
อ๋อมันนั่น
จะซาวกับลูกหมูลงมา หลังจะน่างามๆเนาะ ซาวตรงนั้นจะน่าเนี่ย เคี้ยวงามเนาะ อ่า
แดดซอง
แซ่บๆจ้าทุกคน แกงมาใหม่สูตรผู้น่าปูใจเด้อ กระเบื้องแต่ที่ซาวกับลูกหมูลงมา แกงธรรมศาสตร์เนาะลังปืนลังอะไรอ่ะ แล้วมันเสียมันหอม ทอดซาบะแล้วก็ใส่เลย เอาเห็ดลงเนาะจ้าเห็ดเฟืองเห็ดฟางเห็ดทรายอ๋อเยอะ แกงหน่อไม้สูตรปูนาปูใจแซ่บๆยั่วๆน้ำกันเด้อแล้วก็มีผักเนาะบักบวบจ้า แล้วก็ใส่ลงไปจะสมมติปรุงใส่ปลาแหลกใส่ชูรสเนาะ เยอะอืมเรียกว่าเรื่องฟ้า ผู้บ่าวมาหัน
กระเทย
แกงหน่อไม้อยู่กับยังเนี่ยมึงผู้ชายมาส่งเก่าเขาอีกแล้วพี่น้อง แล้วมาถ่ายกันที่สแมงเลยว้าว น่ากินมากทุกคนเดี๋ยวอาจารย์
มันแหล่เฒ่า
เออยาวมันจะปัดเอา
แกงหน่อไม้แซ่บๆเด้อปูนาปูใจนี่นี่
จ้า เติมน้ำอยู่บ่เฮ้ย
มันแหลบ่บ่เฮ้ยน้ำหลายมันบ่แซ่บ
เนาะแล้วมันจะใส่ปลาแหลกมัน
อืม แบบเฮ็ดกันแขนนั่นแหละเสี่ยว
อืม จะดูกหมูน่ะนะ
บ่
ตำสมมาจังตำกินตอนซีแรงๆหน่อยหนึ่ง
ตายบ่ก็ตำตอนเที่ยงไปซะ
เนี่ยมันก็ที่มันสิแกงใหม่สิบ่เวิร์ดมา เออบ่ยากดอกหิวยำไรสิเฮ็ดให้กินยำน่ะ
อืมแม่ครัวเด้
เซฟมาเองจ้าแม่ครัวมาเองนะจ้าดูสินะ
เชฟมาเองแม่ครัวมาเอง
ทุกคนบ้า ป่านนี้มันมีผัวเนาะโสดเลยโสดคือเก่าแล้วจ้า
แต่กูจะหาผัวให้คือตอนแลง
เออ ไอ้ในบ่เอาเรื่องบักหลาครับเอาผู้ใหญ่ๆนั่นเนอะ
<laughs>
อ่า
แต่กูก็ยังหาบ่ทันได้อยู่เลย
เออจ้าทุกคนแล้วล่ะจ้าแกงมาใหม่แซ่บๆพุ่นน่ะ
หอบไปย่อ
เอื้อเอื้อ นางนางมามาสดอะไรนี่ โอ้ยเสียดพุ่น แซ่บไปแล้วพุ่นน่ะ
แป๊บเดียวครับ
อืมมา
เอาละ
อันนี้มันพอ
น้องคิดน้องคิดนั่งดีๆเราจะว่าเป็นปวดปวดหัวแบบ
อืมเอาพอไหม
น้องคิดต้อง อืมเอาไปทางคุณสาว
มาเลยจ้า มันแหละ กินกับพ่อใหญ่เถอะอ่ะมา
บอกแต่บ่แสบพ่อใหญ่ว่าซั่น
แน่ นี่
ใส่เบิดใส่เบิด
พูด
อืม
พูดไม่พอ
อ้าย
<laughs> พูดว่าพ่อใหญ่
อ้าว โอ้ย
น้องไปอยากเขาเกาะ
ตอนนั่งเป่าว่าสิมา
อืม
เออ
อันนั้นเออกูกำลังสิออกไปกูสิล้างหน้าแล้วกูสิออกไปเพิ่นว่า
มันขึ้นไปใส่กันเธอกลับบ่
ก็เด้อ สิไปใส่ ที่แรกว่าสิกลับคะแนนนางกับส่วนไปมุ่นแม่ห้องเพลงสองขวดกับสั่งอาหาร
แซ่บๆจ้า
มานั่งในหนึ่ง
อืม
ปวดแปลกเนาะ
รสชาติมา
ใช่ป่ะ
พอยเลยบ่เท่า
ครับ
ตำตัด ยายสองเลยบ่ดี
อืม
มอครับนอนสตาร์ทรถไปไหนวะจ๊ะ
มาได้ได้ถึงมา
อืม เนี่ยข้าวผัดเอาไปใส่หลัง
เราต้องมีพอ
หอนๆยามเพลเนาะ เอาตำหุ่ง
ล่ำไปซะล่ะ
ได้บอกมันอยู่นะ
บุรีเลยมา ท่าน
เออ กอง
มามาพอดี
เพิ่นไปลงสีใหม่
กำลังแล้วแกงมาม่าอยู่ๆอ่ะ
บ่ นางไปลงสีใหม่
แซ่บๆจ้า อืม
ขอโทษเราไปเปลี่ยนรถมึง
ไม่แล้วขนมเราจะกินง่ายเนาะ
ตัวนี้นี่ใครคนที่
เออแม่นเพราะว่าของเพิ่นเฮ็ดมันบ่เต็มหัว
เน่คนเห็ดหาย
โอ้ย ตั้งประจำอ่ะ
สวย
แซ่บๆเลยทุกคนเลย อืม
แต่ของผสมสีเองบ่เกี่ยวนำกัน
แซ่บอยู่บ่พอ เขากินอยู่เนาะ
เบื่ออะไรแกงหน่อไม้
อืมกินแตะแกงมาใหม่ได้เนาะ
มันนี่แกงหน่อไม้
ผมเขาบอกเลยกินโดน
อ้าว จากกันค่ะ มาแล้ว กินแล้วให้ อีโยดแก้มุกแก้กุ้งให้กินพุ่น
อืม เออตั้งสุกินจังหน่อย
เฮา เฮาเฮาลืมไปว่าเฮาเฮามันคนในเมืองเนาะกลับมาเฮาอยากกินแกงหน่อไม้ลืมไป
อืมกินจนเบื่อแล้วว่ะ
อย่า
ขอโทษเด้อ
คนคนคนกินจนเบื่อจริง
ขออนุญาตกินข้าวกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจปูนาเลยจ้ากดติดตามปูนาหลายๆเลยจ้า
มันก็ดีมาแล้ว
สบายดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเดี๋ยว